ใหม่กันเลย โอเค สวัสดีคลิปที่สองนะครับ ถึงแม้ <laughs> มีสองคลิปนะนี้ตัดไป อ่ะ ข้อยี่สิบเจ็ดล่ะ ก้อนหินจะตกถึงพื้นดินเวลาเท่าไหร่ ขอตัวขอ ขอกุ้งหน่อย กุ้งอยู่ไหมกุ้ง กุ้ง
อยู่อยู่ดูค่ะอยู่ค่ะ
อ่ะ กุ้งช่วยพี่หน่อย หาเขาหาว่าอะไรหาว่าอะไร ก้อนหิน
ไม่ต้องช่วยเหรอพี่พีเก่งอยู่แล้วทำเองได้อยู่แล้ว
เฮ้ย ที่โง่อะตกถึงพื้นเมื่อเวลาเท่าไหร่ โจทย์หาอะไรหาทีใช่ปะ หาที
ใช่
แล้วรู้ u เท่าไหร่ u คือสิบใช่ปะเมื่อกี้คิดแล้ว u คือสิบ แล้วกุ้งว่า g เท่าไหร่
จีร้อย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
g คือความเร่งของแรงโน้มถ่วงคือสิบใช่ปะ แต่ทิศเลย ทิศลงเลยเป็นลบสิบ แล้วกุ้งว่า s เท่าไหร่ s กุ้ง
S
อืม
S หนึ่งร้อย
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
u ทิศขึ้น s ทิศอะไรเอ่ย
ลง
ต้องตอบอะไร
หนึ่งร้อย
ลบหนึ่งร้อยเพราะคนละทิศกัน เนี่ย u มันสิบใช่ป่ะเราให้สิบมันบวกนี่ แต่ว่าถ้าเกิดทิศลงก็ต้องเป็นอะไร เป็นลบ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง gt ยกกำลังสอง ลบหนึ่งร้อยเท่ากับ u คือสิบ t t คืออะไร t ไม่รู้ บวกหนึ่งส่วนสอง g คือลบสิบ t กำลังสอง ตัดตัดเป็นลบห้า หารห้าทั้งสมการเนอะ ก็ได้เป็นลบยี่สิบ เท่ากับ เอ่อสอง t บวกไอ้ลบกับ t กำลังสองใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมกุ้ง
ใช่
ย้ายข้าง t กำลังสองลบสอง t ลบยี่สิบเท่ากับศูนย์ใช่ปะ
ใช่
ใช่เหรอ ใช่
ใช่แหละ
อ่ะ กุ้งว่า t เท่าไหร่
เค
โหแยกไม่ได้แยกยากใช่ปะสมมติสมมติกุ้งแยกไม่ได้ สูตรในการแยกตัวประกอบเข้านำ b กดีสองคืออะไร ลบ
อ๋อ
b บวกลบอะไร รูท b กำลังสองลบสี่
เอ้ยหนูหนูรู้ว่าหนูแยกได้ละ
ได้เหรอ
หนูรู้สึกว่าอันนี้มันยากกว่าอันนั้นอีกอะ
สิบกับสองนะ สี่กับสามสี่มันมันแยกไม่ได้อะสี่กับห้าก็ไม่ได้เห็นไหม มันต้องลบสองไงต้องลบ
ไม่จริง
b นะ ลบลบลบ b กันเลย b คือลบสองฉะนั้นลบลบ b ก็เป็น สองบวกลบกับ สี่ลบสี่ a คือหนึ่ง c คือลบยี่สิบส่วนสอง a สองบวกลบกับอันนี้เป็นแปดสิบบวกสี่เป็นแปดสิบสี่เนาะ ส่วนสอง สองบวกลบ square root แปดสิบสี่ส่วนสอง ซึ่ง เนื่องจากเวลาเป็นค่าบวกฉะนั้นค่าลบไม่เอาเนอะ ฉะนั้นเอาแค่บวกพอ คิดเลขครับ สองบวกรูทแปดสิบสี่หารสองเท่าไหร่ คิดเลขแบบ
รูทแปดสี่เหรอ
ฮะ
รูทแปดสี่
เฮ้ย อ๋อ กุ้งตัดอย่างนี้ใช่ป่ะ อ่ะพี่ถามอ่ะ พี่มีสองบวกสี่หารสองอ่ะ ได้แหละกุ้ง
ได้หกเอ้ยไม่ใช่ได้สาม
ได้กุ้งตัดอย่างเงี้ย หนึ่งบวกสี่ไปเลย เป็นห้า มันไม่เท่ากับกุ้ง เราต้องบวกก่อนถึงค่อยหาร เพราะว่าอะไร เพราะมันบวกกันอยู่ก่อนไง แล้วมันมาหารมาหาร เออ ไม่งั้นกูต้องหารทั้งอันเลยทั้งสองอันเลย จะได้ เอ่อ สองบวกกับ แป๊บนึงนะ ขอกดเครื่องเลขหนึ่ง square root แปดสิบสี่ ส่วนด้วยสอง ได้เลย ห้าจุดห้าแปด ห้าจุดห้าแปด มันก็ประมาณ ห้าจุดหกแหละ เออ ตอบ ห้าจุดหก โอเคไหม โอเค
โอเค
เนี่ย เนี่ยเรื่องของแนวดิ่งก็ประมาณนี้มา เรากลับมาแนวตรงหรือสุดท้ายทุกคน สู้ไหม ไม่สู้ก็ต้องสู้แล้วป่ะ การเคลื่อนที่แนวตรงทำเหมือนกันเดะเลย ทำข้อสอบเลยว่ะมะ ถ้าแนวดิ่งได้แนวตรงก็ได้แล้ว เพราะว่าแนวตรงแนวดิ่งมันอันเดียวกันนะ มันคล้ายๆกันเลย เนี่ย วัตถุก้อนหนึ่งเคลื่อนที่ไปเส้นตรง ไปทางขวาด้วยความเร็วต้นเท่าไหร่ ด้วยความต้นเท่าไหร่ U เป็นแปดสิบ หาคนช่วยดีกว่า ทำคนเดียวแล้วมันเหงา ถูกกันนะ
กูกูชักยาเฮ้ยโดนกูบ่อยเหลือเกินเนาะ
อ่ะ หมิงดูนะหมิง เพราะว่าถ้าเคลื่อนที่แบบมีความหน่วงคงที่สอง ความหน่วงคงที่สองเนี้ย มันบอกตัวแปรอะไร
ฮะ
ความหน่วงคง
ความหนวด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 คือเฮียอะไรวะ
คือ A ความหน่วงความเร่งอันเดียวกัน แต่ความหน่วงจะติดลบเนาะ
ใช่ไหม คิดอยู่แต่ฉันไม่กล้าตอบ
แสดงว่า A คือลบสองเนาะ เพราะว่าความหน่วงติดลบ เพราะว่าการกระจัดเมื่อเวลาผ่านไปห้าวินาทีคือหา
อืม
S ใช่ปะ
ใช่เก่งมากปี
สูตรอะไรมีสูตรนี้สูตรมี U มี A มี T มี S สูตรนี้ไม่มี V ไม่มี V สูตรไหน
S เท่ากับ ยูที
เท่ากับ
บวกหนึ่งส่วนสอง เอ ที กำลังสอง
หุยอ่านเป๊ะเลยอะ
ใช่ไหมใคร
U คือแปดสิบ T คือห้าเนาะ บวกกับหนึ่งส่วนสองคูณกับลบสอง T กำลังสอง ยี่สิบห้าเนาะ ตึ๊ดแปด เอ่อ สี่ร้อยลบยี่สิบห้าเท่าไหร่
สามเจ็ดห้าใช่เอ้ยกำลังจะตอบกินเลย
ตอบข้อ
ข้อ อ่ากอไก่กับขอไข่เออกอไก่อ่ะ
กอไก่เนอะโอเค อ่ะข้อนี้ข้อข้อเจ็ดกับข้อแปดทำเองนะส่งมาหน่อย เนี่ยถ้าทำแนวตรงเสร็จปุ๊บปล่อยเลยโอเคปะไม่ใช่ข้อนี้นะชุดแนวตรง ส่งมาส่งตัวหน่อยให้เวลาถึงสองข้อนะ สี่โมงยี่สิบ สามแล้วกัน เรามาถามว่าตอนนี้ว่าทุกคนยังอยู่กับเราไหมหรือทุกคนไปสวรรคาลัยเรียบร้อยแล้ว น่าอยู่ทุกคนเลยเนาะ อยู่แหละไม่อยู่แค่หลับ ทำให้ทุกคนทำให้ทุกคนอย่าเพิ่งนิ่งทุกคนทำให้ทุกคน เลยทำส่งมาด้วยนะทุกคนส่งมาด้วยส่งมาด้วย เพราะว่าในขณะที่เรามีความเร็วเท่านี้แสดงว่ามันคือ v ห้าสิบนะ เรารู้ u มันคือแปดสิบ เรารู้ a มันคือลบสอง หาว่าห่างเท่าไหร่คือหา s นะ ส่งมาส่งมานะครับทุกคน ทำสองข้อส่งไว้นะจะได้แบบ smooth เนี่ยจบแล้วทุกคนเชื่อดีจะจบแล้วจะจบแล้ว ใกล้แล้ว ฟิสิกส์วันแรกนะครับทุกคน นะครับ กุ้งได้ไหมกุ้ง กุ้งบอกเลยกุ้งโชว์สามข้อเลย กูว่าจ๋าล่ะ
กุ้งกินขนมปังอยู่
อ๋อหนูเต็มปากเลยเนาะ ไอ้จ๋าอยู่ไหมจ๋าจ๋ามันไม่ได้ใช่ไหม แต่ทำแต่พี่ว่าจ๋าได้ทำส่งได้นะ จ๋าทำส่งด้วย สามชั่วโมงวันนี้ <laughs> คิดก็มันคิด อ่ะเฉลยป่ะ เนี่ยที่ไม่รู้มีความเร็วอันนี้เสียงตัวแปรนะหานี่นะหาเจอ หา s นะก็มีสูตรนึงว่า v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as ครับ v ก็อะไรก็ห้าสิบกำลังสองก็มันสองพันห้า u กำลังสองก็หกพันสี่ร้อย ลบกับ สี่ s สี่ s ของเราก็เท่ากับหกพันสี่ลบสองพันห้ามันก็ได้ เท่าไหร่วะ หกพันสี่ลบสองพันห้า สามพันเก้าร้อยและ s เดียวอ่ะมันก็หารสี่ไง ก็ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรก็ตอบคอควายง่ายง่ายไหม ไอ้ต่อ ว่าในขณะที่วัตถุห่างจากจุดเริ่มต้น หนึ่งพันหกร้อย เมตร แสดงว่าใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็คือว่าเท่านี้บอกว่า s คือ หนึ่งพันหกร้อย อยากหา t เนอะ เท่าไหร่ซึ่งโจทย์บอกมาสิ่งตอนต้นคือบอกว่าความต้นคือแปดสิบหน่วงคือสองเนอะใช้ยาวนะ a คือลบสอง u คือแปดสิบก็เหมือนเดิมครับก็จะเป็น s เท่ากับ ut บวกหนึ่ง สอง gt ยกกำลัง สอง at ก็ได้ a ดีกว่า s มันก็พันหก ut u มันคือแปดสิบ แปดสิบ t อันนี้เป็นลบ t กำลังสองใช่ไหมเขาใหญ่ค่านะ t กำลังสองลบแปดสิบ t มันก็เท่ากับพันหกร้อย เฮ้ย บวกพันหกร้อยดิ เท่ากับศูนย์ ปัญหาคืออะไรเอ่ยสองตัวคูณได้พันหกบวกกันได้ แปดลบแปดสิบถ้ามี choice แล้วคิดไม่ออก เอาอะไรเอ่ย เอา choice ไป แทนเลยเว้ยโกงเหมือนเดิมสี่สิบกำลังสองเนี่ยมันได้พันหกใช่ปะ พันหกเอ่อพันหกบวกพันหกก็ได้สามพันสอง ลบกับแปดสิบคูณกับสี่สิบเฮ้ย ได้ศูนย์ปะสมการเป็นจริงแสดงว่า t คืออะไรเอ่ยคือสี่สิบนี่สุ่มมั่วๆเฉยนะเอองงเหมือนกัน ก็คือสุ่ม choice ได้ถ้ามี choice นะ ถ้าเขากาก็ต้องก็ต้องที่ตัวประกอบไม่ก็ลบ b เนาะเออ มา นานเท่าไหร่วัตถุหยุดนิ่งหยุดนิ่งของว่าความเร็วปลายเป็นศูนย์ความเร็วต้นคือแปดสิบ a มันคือลบสอง นานเท่าไหร่ก็ t ไง เอา v เท่ากับ u บวก at ได้แน่นะคราวนี้ศูนย์เท่ากับแปดสิบ ลบสอง t t สอง t เท่ากับแปดสิบ t เดียวมันก็สี่สิบไง ขอไข่ อ่ะข้อนี้ข้อนี้ถามใครดี ยุอยู่ไหมยุ เฮ้ยไม่ยุด้วยป่ะแอสตาอยู่ไหมแอสตาเออ
สรุปยังไง
เอาแอสตาดีกว่าแอสตาอยู่ไหมแอสตา เข้ามาเจอเลยอะเห็นอยู่ เอายุอายุมาอายุมาอายุมาอายุ
โอ้กำลังจะไปตักข้าวเลยแม่อ่ะมามามา
อากราฟ วี ที ข้อนี้มีความเร่งคืออะไร
ความนิ่งเป็นอะไรวะ
ลบสองไง
อ่า
ความเร็วต้นเป็นอะไร เป็นแปดสิบ
นิวตันแปดสิบ
อายุว่าข้อไหน
อ่าชิบหายหมดแล้ว นิวตันแปดสิบหรอข้อคอควายหรือเปล่า
อ่ะข้อข้ององูเนาะ
เฮ้ยเออเอองงงูดิเออ
เออว่าความเร็วต้นคือ
ลบสองดูที
ความเร็วต้นเป็นบวกแสดงว่าจุดเริ่มต้นกราฟต้องเป็นบวกเนาะมีแค่สองข้อนี้ส่วนความเร่งลบสองว่าความเร็วมันจะลดลงเรื่อยๆก็ต้องเป็นอย่างนี้ตอบข้ององูโอเคไหม
ขอโทษครับ
หมดจังวะ ไอ้พวกข้ออื่นเดี๋ยวลองทำเองนะพี่ลองถามพี่นะ อ่ะอีกสักหน่อยแล้วกันก่อนจะปล่อยเนาะ เนาะ เออถือว่าเนื้อกัน เดี๋ยวคนไหนวะ เนี่ยโจทย์ชุดนี้เราทำเนื้อสดี เป็นแนวดิ่งอ่ะแล้วเดี๋ยวในแนวตรงอ่ะทุกคน แนวตรงไม่มีหรอ อ่ะสิบห้ามาข้อท้ายสิบห้าใครส่งปล่อยหลุดไปไปได้ โอเค สิบห้านะข้อท้าย ขอก่อนข้อท้ายข้อนี้ก็ขอแคปคนว่ามีมีใครมาบ้างมีใครที่มีการฝืนชีวิตอยู่เนาะ ข้อสิบห้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับวันนี้ข้อท้ายสองชั่วโมงครึ่งก่อนเนาะ จบทุกเรื่องของ การที่แบบแนวแนวเส้นตรงนะ
พี่พี
ครับ
แล้วฟิสิกส์นี่วีวีเขาออกให้เขียนมา
อ้าวครูเขาตกลงไงอะ อาจารย์ได้บอกในข้อสอบไหมอะ
ไม่ค่อยพูด
ที่ได้ยินมามีเขียนนะ
ชีวะก็เขียนเคมีก็เขียน
ใช่
เคมีนี่เยอะไหมอ่ะ
เคมีเหรอก็ดูคลิปย้อนหลังครับพี่ติวให้แล้ว
ไม่เขียนเขาเขียนออกเยอะไหม
แป๊บนึงเปิดก่อน ออกเยอะไหมจำไม่ได้แต่ดูขอดูเนี่ยนะ ผลการเรียนรู้คาดหวังอะ ออกสี่ข้อเอง
สี่ข้อนี้มันน่ากลัวมากเลยอะ
ก็สี่ข้อก็ข้อแรกก็เขียนตารางธาตุแล้วหนึ่ง
ข้อข้อละห้าคะแนนนี่ไม่เอานะ
เกินห้าครับ เพราะอะไรเพราะข้อช้อยสามสิบข้อข้อคะแนนหมายว่าจะเหลือทั้งหมดอีกสี่สิบห้าคะแนนสี่สิบห้าคะแนนนี้อยู่ในข้อเขียนสี่ข้อ แต่ละข้อประมาณสิบกว่าคะแนนโอเคไหม
โอ้โห
หมายความว่าข้อเขียนไม่ได้คือตกเลย โอ้ ดูเป็นแบบวัดอะวัดวัดละ
อะไรก็เขียนไม่ได้ตกนะพี่
เคมีไงก็เนี่ยก็ข้อเขียนสี่ห้าคะแนน้
โอ
ข้อกลางมันสามสิบเขียนไม่ได้ก็ตกเลยไงใช่ไหม เออน้อยก็ครึ่งหนึ่งนะ โหดไหม เงียบคือ ตาย ส่งมาเลยข้อนี้ให้ถึงสี่โมงครึ่งเร็วๆเฉยๆก็เสร็จแล้ววันนี้ ไม่รู้เหมือนกันหมิง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> แต่ดูตารางสอบยังว่าสอบอะไรบ้าง ก็วันแรกวันแรกเออคือวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะมันจะสลับนะฟิสิกส์เคมีชีวะจันทร์เอ่อจันทร์พุธศุกร์เออ แล้วก็วันแรกจะมีพวกอังกฤษกับไทยใช่ไหมไทยอังกฤษใช่ไหม แล้วก็อ่านชีวิเคราะห์นะ ส่วนวันสองจะเป็นเรื่องของเคมีนะเคมีหลักหลักภาษาไทยใช่ไหมคณิตเสริมสังคมนะ คณิตเสริมระวังนะครับเตือนนะเตือนแล้วนะนี่ คณิตเสริมเตรียมให้แล้วลงคลิปให้แล้วข้อสอบมีให้แล้วทุกอย่างมีหมดแล้วแค่เราจะถามหรือไม่ถามนั่นเอง ไม่ดิแค่เราจะทำหรือไม่ทำ อ่ะวันศุกร์มันมีชีววิทยานะสุขศึกษาคณิตศาสตร์นะแล้วก็ดาราศาสตร์นะ วันศุกร์นี้ก็จะเจ็บๆนิดนึงมีชีวะกับคณิตวนๆกันหน่อยปะสังเกต
พี่พีติวดาราศาสตร์ให้หน่อยสิ
ว้า อย่าเลย สังเกตทุกวันจะมีคำนวณกับความจำรวมนะนะ จะได้ balance ไงหรือเปล่า หรือหนักกว่าเดิม
คำนวณมาอยู่วันเดียวกันก็จะดีมาก
โหยมันเลยอะ หัวระเบิด
ได้ใช้เครื่องคิดเลขวันเดียวไงพี่
เออเฮ้ยใช้ได้แค่ใช้ได้แค่นี้ใช้ได้แค่ฟิสิกส์เคมีอะมหนูนะมสี่อะ คณิตศาสตร์ครูถากรกับครูไพบูลย์ใช้ไม่ได้นี่ อ่ะเฉลย กระสุนปืนวิ่งพาวิ่งทะลุเนาะ ดูระยะก่อนระยะคืออะไร ระยะคือสี่ใช่ไหม ใครวะกุ้งก็ได้กุ้งมากุ้งไม่ได้ส่งนี่อ่ะกุ้งมากุ้งมากุ้ง กุ้งไอ้อยู่ไหม
อ่ะ
อ่ะกุ้ง
อยู่
ระยะคือสี่ใช่ไหม
ใช่
ผิด
แล้ว
ระยะต้องเป็นเมตรเนาะสี่เซนมันคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่เมตรใช่ปะกุ้ง ใช่ปะ
ใช่
เอาว่าความเร็วลดลงเพราะว่าความเร็วต้นมันคือหกสิบใช่ป่ะเป็น u เนอะ มันลดลงเหลือเท่าไหร่เหลือยี่สิบใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
หาเวลานะคือหา t ส่วนอะไร S เท่ากับอะไรกุ้ง
วี ที
S เท่ากับ วี ที ใช่ไหมเฮ้ย
อ่ะ
S เท่ากับ U บวก V สิเพราะความเร็วไม่คงที่ คูณ T ส่วนสองใช่ไหม
ใช่
S ก็ไม่รู้ว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ มันก็คือ สี่คูณสิบกับ อ่ะ ศูนย์จุดสี่ อ่ะ ศูนย์จุดสี่ อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่ากับ U บวก V นะ คือ แปดสิบ ส่วนสอง แล้วก็คูณด้วย T ศูนย์จุดศูนย์สี่ อ่ะ มันเท่ากับ แปดสิบ T เลยอ่ะ T เดียวก็อะไรอ่ะ ก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ หาร แปดสิบ คืออะไรวะงงอ่ะ หาร สี่สิบ ดีป่ะ หาร สี่สิบ เวลาเราหารพวกทศนิยมเนี่ย ให้เราให้เราเลื่อนจุดเนอะ เลื่อนมาข้างหลัง หนึ่ง สอง ข้าง ข้างล่างก็หนึ่ง สองเนอะ นี่เป็นสี่ เลื่อนมาสองจุดก็เติมศูนย์ไปสองตัว ก็สี่ตัดสี่เนอะ ก็เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งพัน มันก็คือหนึ่งคูณกับสิบกำลังศูนย์สามตัวก็ลบสามตอบข้อคอควาย โอเคไหม
เอค่ะ
โอเค ประมาณนี้ โอเคไหมเด็กๆทุกคน